โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะครับ สำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ค่า3กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ Sorcerer นะครับ สาย Spellfist นะ แต่ไม่ได้มาเก็บเวลให้ดูกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับผมที่ เอาไว้เร่ง ASPD ให้กับซอได้นะครับ ผมก็คิดว่า เพื่อนๆบางคนเนาะอย่างเล่นซอสาย Spellfist นะครับ ปัญหาหลักๆนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ มัน ดัน ASPD ยากนะครับ แล้วก็ของบางอย่างเนี่ย ถ้าจะหาที่เป็น off ASPD เนี่ย มันก็ค่อนข้างยากเนาะ อย่างเช่น รองเท้า Temp Int เนาะเขาก็ไม่ค่อยไป off AD กันเนาะ ไป off Spell กันมากกว่านะครับผม ดังนั้น ถ้าเจอก็จะเจอพวกลูตันเนาะ แต่บางทีบางคนเขาอยากได้ที่เป็น มีรูอย่างเงี้ยเนาะ เพื่อที่จะมาใส่กั้งใส่กงใส่การ์ดอะไรพวกนี้เนาะ แต่ว่าบางทีมันก็หาค่อนข้างยากนะครับผม ไอเทมชิ้นหนึ่งที่สามารถเอามาดัน ASPD ให้กับซอสาย Spellfist ได้ก็คือ โล่นั่นเองนะครับผมก็คือโล่Ultralight Magic Shield นะครับผมก็เป็นโล่ที่เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่า เพิ่งมีโอกาสได้ใช้นะ เพราะว่าพอดีทุกทีนะผมไม่ได้เล่นสายที่มันจะต้องทำ ASPD เนาะ เพิ่งมาเล่นซอสาย Spellfist นะครับผมแล้วมันต้องทำ ASPD ด้วยนะครับผมแล้วก็อันอื่นอ่ะมันดันมาค่อนข้างหมดละ อย่างผมก็ มีม็อบเนาะมาช่วยเร่งASPD นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของมัฟนะครับมัฟหนอนเนาะก็มีเป็นออฟ AG 15นะครับแล้วก็ บวก12 แล้วก็รองเท้าเทมอินเนาะ AD อ่ะมันหาค่อนข้างยากนะครับ AD ที่เป็นรูอย่างเงี้ยบางทีคนเขาไม่ค่อยทำกันนะครับ ผมก็พยายามหาแล้วนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะทำเป็นพวก AD รูตันกันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยอยากได้นะ ผมอยากได้ที่เป็นรูนะ เพราะว่าเอามาใส่กงใส่การอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ โอเค นี่ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครหา ที่เป็น AD แล้วก็มีรูได้ก็ใช้ไปก่อนนะครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับก็มาพระเอกของงานก็คือ บวก9นะครับ Ultra Light Magic Shield นะครับผมก็เป็นโล่หนึ่งที่ช่วยดัน ASPD ให้ผม 193 ได้นะ โดยที่ไม่ต้องกดยาเร่งนะ ผมเป็นข้อเสียอย่างหนึงคือ ผมอะไม่ชอบกด พกยาปงยาปั๊มยาบัฟอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อย ชอบพกไปนะครับ ดังนั้นก็จะหาพวกของอะไรพวกนี้เรามาดัน ASPD ให้มันครบๆไปเลยนะครับ อย่างยิ่งผมก็ใส่เซสบิต เต็มที่เลยนะ หมวกก็ออฟ ASPD เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า มันก็ยังไม่สามารถดันได้นะ ก็คือถ้าอย่างผมถอดโล่อะถ้าถอดโล่มัน 193 อยู่ละ นะ แต่ว่าถ้าเราใส่โล่เนาะก็เอาความถึกอย่างเงี้ยอะ โล่ปกติผมจะอยู่ที่ 191 นะครับ ความจริงกดยาเหลืองเนี่ย มันก็193แล้วนะครับ แต่ว่าผมเป็น โรคจิตอย่างหนึ่งคือขี้เกียจกดยานะครับ อย่างที่บอกก็เลยอ่ะ พยายามหา อุปกรณ์มาใช้ทดแทนนะครับ ก็เลยอ่ะเอาเป็น โล่ Ultralight Magic Shield นะครับผม อ่ะโอเค คุณสมบัติก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมที่บวก0ก็คือ มีเจาะเกราะกายภาพนะครับผม อันนี้เราไม่ได้ใช้เนาะ เจาะเกราะกายภาพ 10%นะครับผมก็ต้านทานธาตุ neutral อีก 5%นะครับผมเพิ่มความเร็วในการโจมตี 5%นะ ถ้าเป็นบวก0นะครับผมก็หลักๆเราจะได้ต้านทาน ธาตุ neutral นะครับผม 5%แล้วก็ ตีเร็วอีก 5%นะครับถ้าบวก 7 ได้นะครับ เพิ่มต้านทานกับ ความเร็วในการโจมตีอย่างละ 2%นะครับถ้าเป็นบวก 9 ก็ ต้านทาน neutral อีกแล้วก็ ความเร็วในการโจมตีอีก 3%ถ้าบวก 9 ได้ก็จะเป็น ต้านทาน neutral ได้อีกเป็น 10%แล้วก็ ASPD อีก 10%นะครับผม ก็เป็นโล่หนึ่งที่สามารถมาช่วยดัน SPD ให้ กับซอสาย Spearfish อย่างเราได้นะครับผมความจริงมันมีโล่อย่างเป็นพวกโล่ธาตุเนาะอย่างShield of Guard อย่างเงี้ยเนาะ Shield of Flame อะไรพวกนี้นะครับผมที่มันก็เพิ่มASPD ให้กับเราได้นะครับผมแต่ว่าอันนั้นอะราคามันก็จะแพงขึ้นไปนิดนึงนะครับ อย่าง บวก7บวก เพราะว่าโล่พวกนั้นมันบวก7มันได้ ASPD 2เนาะก็บวก7ที่ผมเห็นราคาก็ประมาณ 1,000 1,200อะไรประมาณนี้ครับขึ้นไปนะ แต่ยังเป็น Ultralight Magic Shield นะครับผมที่แนะนำเพราะว่า มันราคาก็ค่อนข้างถูกนะ อย่างอันนี้ผมก็ได้มาประมาณ 500 นะครับผม ไม่ใช่อะไรไปต่อราคาเข้ามาด้วยนะครับ ก็อ่ะ ขอลองเรียบเรียกเคียงเคียงเอ้ยขอรับ 500 ได้ไหมอย่างเงี้ยครับเขาก็ให้มานะ แล้วก็ใส่การ์ดมาเป็นคาลิเบิร์กไนท์นะครับผม ก็สามารถ รับ damage ได้ อีกนิดนึงนะครับ ก็เป็นโล่ที่ช่วยในการดัน ASPD เนาะแล้วก็เพิ่มความถึกให้กับ ซอสาย Spearfish อย่างเราได้นะครับผมก็มาแนะนำไว้นะครับเผื่อแบบว่าบางคนเขาแบบ เพื่อนๆคนนึงเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่แบบมีปัญหาเรื่อง ASPD นะครับ แล้วก็เป็นอย่างผมนะคือขี้เกียจพกยา ปั๊มนะครับผมก็ลองดู Alo Ultra Light Magic Shield นะครับผม ช่วงนี้ก็ราคามันค่อนข้างลงนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟมันซึมเนาะแต่ว่าลองดูนะครับ ถ้ามีงบมีกำลังก็อ่ะหาติดไว้สัก อันหนึ่งก็ดีนะครับเผื่อแบบอนาคตเอาไปลองเล่นกับอาชีพอื่นด้วยนะ อย่างพวก ซอเออใช่ซอ อะไรนะ SC สาย auto spell หรือจะเป็นบิชอปสายบูนะครับผมก็ เอามาช่วยในการดัน SPD ได้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะพอดีว่าไหนๆแบบได้โล่มาใหม่นะครับ ก็เผื่อแบบบางคนเขา ไม่แน่ใจว่าจะหาโล่ตัวไหนมาดัน SPD ก็แนะนำเป็นโล่ตัวนี้นะครับผมในการเล่นซอก็ใช้ได้ดีเลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง PongsadhornCh ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป หรือถ้าใครเข้ามาแล้วบอกเอ้ยยังไม่ถูกใจยังไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเข้ามา ผมก็ดีใจแล้วนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ มีอะไรของอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมก็มารีวิวให้ฟังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย